งานบวช ทั้งงานอุทิศส่วนกุศลบ้านแม่ยอด มันทนทั้งขยันล่ะ สามอย่าง <laughs> ต้องเฮ็ดให้ครบสามอย่าง จั่งค่อยสิผ่านเนาะ เช้ามันหนาวไหม ยามมื้อเช้าหนาวยามมื้อแลงร้อน จ้า มัน ที่อยู่เป็นเพื่อนแม่หวน ยายลุย ยายลุยเขาไปเบิ่งอันบ้าน มันเป็นงานหยังเฮาก็ต้องไปซอยเพิ่น เป็นมีปฏิว่าฮอดปีก็สิผ่านอยู่ติเนาะ <laughs> อันนี้ 4 เดือนครึ่ง ตอนเช้า ตอนเช้า บางคนก็ 6 โมงเช้า บางคนก็ 6 โมงแลง ไลฟ์สดหนึ่งครั้งก็จะได้คลิปสั้นเนาะ สตอรี่เนาะ หน้าฝน ภาคเฮามันก็สิเบิดฝนไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณแม่คำพา น้องอันคิม แม่ก็อากาศพอดีเนาะ หล่าเข้ามาหล่าฮ้อนติ เปิดปิดประตูแม่ล่ะ ทำงานก็คือทำงานเนาะ มันซอยพี่น้องคือซอยพี่น้อง เป็นคนสาธารณะ ถ้าบ่เล่นเดียวกับเพื่อนก็บ่เยอะเนาะ เข้ามาเล่นเดียวมันก็ดี ดีไปอีกอย่าง ฟ้าวเข้าไปตอบคอมเมนต์อะ ข้าแต่ไปห่อข้าวต้มเพิ่นก็คิดฮอดพี่น้องเดียวเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ ไปดูหมอเพิ่นก็ว่า อัน หลง แม่หวนคงศิลา จังหวัดขอนแก่น อำเภอแวงน้อย ยินดีต้อนรับจ้า บ่รู้ว่าเพิ่นไปมีปฏิสัมพันธ์นั่นเพื่อนหม่องใด เพิ่นจั่งค่อยได้หลาย <laughs> บ่รู้ดอกว่าสิผ่านปีใดเดือนใดก็ได้ อุทิศบัว อุทิศ กินข้าวแล้วบ่ยายจ้า กินมาแต่บ้านงานเพิ่น คุณพาจ้า เข้ามาทักทายกันก่อนเด้อจ้า อ๋อ แม่หงวนขอเวลาสักครึ่งชั่วโมง ตัดสินใจ สวัสดีจ้า คุณยายลุย ยายลุยก็อยู่เป็นเพื่อนอยู่นี่ โปรไฟล์ คุณแม่กำพร้าแล้วก็อยู่เป็นเพื่อน คุณแม่ลุยแล้วก็อยู่เป็นเพื่อน แล้วเปิดหลายช่องมั้ง เปิดหลายโปรไฟล์ วัน 1/7 <laughs> แต่กี้เฮางังนับ เฮาน้ำพริกผักลวก น้ำพริกปลานิล ป่นปลานิลล่ะเนาะ กับผักลวกเนาะ เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ เข้ามาเป็นพลังบวก เข้ามาให้กำลังใจ มีแต่เลี้ยวอยู่ในเนี่ย ใส่ความคิด มื้อนี้จะทำ กินข้าวแลงกับหยังน้อ อยู่ผู้เดียว
ของน้ำได้สองแบบ สระกับสระ
มาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณมากๆ จ้า
บ่เปิดแอร์
เอามาแม่ละ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเปิดดวงตาให้ เปิดดวงตาให้ เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆ ด้วยความบังเอิญเนาะ คันบ่เล่นเลี้ยวก็บ่รู้ว่า <laughs> เพื่อนหลายขนาดนี้ ทุกๆ ท่าน มามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ
ก็มีความมันเป็นกระปุกสีม่วง แล้วฮู้ปะล่ะใส่ไปทะเล แล้วจกปวกลงไปเต็มกำมือแล้วก็
แต่ว่าตัดเป็นน้ำคลิปสั้นเนาะ เป็นไลฟ์สดเทื่อหนึ่งก็ได้ไปสองทางเนาะ เพิ่นเปิดทางลัดให้ ผ่านยังน้อ อยู่ ป.ใดแล้วน้อ สู้ไปนำกันเด้อจ้า แม่งวนกะปลูกผัก เฮ็ดนาปลูกผัก ชีวิตธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ มองบ่เห็นเนาะ แล้วเบิ่งว่ามันผู้ชาย เพราะแต่ว่าข้าก็เป็นผู้หญิงเนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เข้ามาคอมเมนต์จักหน่อย เพราะแม่งวนได้ไปตามถึงบ้าน เข้าไปหลังบ้านนะ ก็บ่เก่งหนังสือบ่ปานใด ทำคือทำบ่ <laughs>
ทำ
ทำ บ้านเจ้า 4 ทุ่ม บ้านเฮา 2 ทุ่ม เจ้าก็สิได้ฮอด ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ สู้ๆ จ้า ยายลุยละ เบิ่งทุกวันทุกวัน หาเทื่อมีข้อผิดพลาด ทางเดียวกันนะ คุณแม่คำพา สวัสดีเอาคุณแม่ธรรม แม่ธรรมนะ แม่ธรรม สวัสดีเอาคุณแม่คำพาจ้า ไปฮอดร้อยเอ็ดไปได้จั่งใดกับจักรยานซั่นเด้ ก็เลยบวชช่วยกันไปว่าติ เดี๋ยวก็ผ่านว่าติ ซอยกันไปพี่น้องจ้า สู้ไปขยัน คิดหนักอยู่บางมื้อ <laughs> บางมื้อก็สมองโปร่งใสอยู่ ฮ้อน แต่มื้อนี้ฝนตกทางใดบ่เป็นอากาศ เป็นอากาศ บางคนเพิ่นก็ไลฟ์สดตรงกันเนาะ แม่หงวนก็สิไปเบิ่งหลังบ้านให้ ไปกันเบิดแล้วยังน้อ มีไผอยู่กับแม่หงวน งานพ่อรอกะ ลูกชายเพิ่นก็เสีย ไอ้ชอบแม่ รู้จักบ่นายชอบนะ แม่หงวนคงศิลา จังหวัดขอนแก่น อำเภอแวงน้อย ยินดีต้อนรับจ้า เอาคิดบ่ออกสินอนไสก็ต้องคิดติล่ะ สิไปนอนนำอันยายขวัญก็ไปติ ได้รถจักรยานแล้ว แล้วก็ถีบไป รถจักรยานพาเราไปฮอดร้อยเอ็ด <laughs> 5 มื้อ 5 คืนเนาะ ได้นำหากันเนาะ งานบวช งานบุญอุทิศ มันแม่หงวนกะปลูกผัก เฮ็ดนาปลูกผัก ชีวิตธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เซามีแฮงก่อน กินน้ำเย็นๆ ก่อน จั่งค่อยเดินทางต่อ ที่พักอยู่ไสก็คืออยู่ใจนี่แหละเนาะ พักใจ <laughs> ที่พัก แต่อีสานก็ตกอยู่หนองบัวลำภูเนาะ ทำไมมันมาตกบ้านยายหงวน เพื่อนแม่หวนยังไม่เยอะเลย ก็ 3,000 3,000 จ้า ทำไปทุกวันทุกวัน ถึงเวลาไลฟ์สดก็ไลฟ์สด นะ ทำ
ทำ
ทำ <laughs> สวัสดีคุณแม่ทำสิ สวัสดีเอากันจ้า ห้องน้อยๆ ตะ ห้องน้อยๆ ก็อบอุ่น อยู่เป็นหมู่อยู่ตัวนี้ บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดก็คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดคุณแม่คำพา คิดฮอด พูดความจริงให้พี่น้องฟังเนาะ บ่ได้ถามกันยาก <laughs> แม่หงวนก็สักแต่ถามแต่เพื่อนๆ นะ ผู้ใดมาก็ถามแม่หงวนอยู่นี่เด้อ แม่หงวนไปเข้าห้องน้ำจักแป๊บก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ สู้ๆ จ้า ยายลุยละได้หัวย้อนเพิ่น